อันนี้ครับเป็นการว่าด้วยเรื่องของการใส่ Input ที่เป็นมุมนะครับ เป็นมุมว่าเฮ้ยถ้าเรามุมเนี่ยมันก็มีหลาย unit ใช่ไหมมีทั้งองศาหรือ degree radian ใช่ไหม gradient ถูกป่ะก็สามารถใส่ได้หลากหลายมากถูกไหมครับ ทีนี้เวลาเราทำเนี่ยพี่ลองให้เช็คก่อน โดยปกติ default เนี่ยมันจะเป็นตัวเห็นไหมตัวเล็กๆตัวเนี้ยจะเห็นเป็นตัว D ใช่ไหมครับก็คือ degree ถ้าเราเช็คเครื่องเลขเราจำไซน์30 ได้อยู่แล้วแหละใช่ในโหมดตรีโกณใช่ไซน์30ไซน์30 ของเรามันก็คือ1ส่วน2ถูกไหมครับ1ส่วน2ทุกคนจำได้ แสดงว่ามันอยู่ในโหมด degree อยู่เห็นไหมตัว D ตัวนี้ แต่ถ้าเราอยากจะใส่เป็นโหมด radian ใส่โหมด radian ทำไง เช่นไซน์60 องศาหรือไซน์ถ้าพี่กดไซน์60 องศามันก็จะได้ค่าอีกค่าหนึ่งใช่ปะแต่ถ้าเราอยากจะเป็น radian มันอาจจะเป็น30 องศาก็เป็นไซน์พายส่วน6พี่กดไซน์ถ้าเราอยู่ในโหมดดีกรีแล้วเราใส่ไซน์พายส่วน6เนี่ยมันได้ไหมคำตอบมันก็จะไม่ใช่30 องศาเลยว่ามันเป็นอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยถูกปะแสดงว่ามันไม่ work เราก็ต้องไปเปลี่ยนก่อน วิธีการเปลี่ยนง่ายๆครับ เรากด Shift Setup ครับ แล้วเราก็ไปที่เห็นไหมมันจะมีให้เลือก 3 4 5เนี่ยก็คือ degree radian แล้วก็ gradient เราเลือกไปที่ 4 ครับเดี๋ยวนี้มันก็จะขึ้นเป็นตัว R เล็กๆ ตัวนี้เห็นไหมว่า radian ทีนี้ถ้าพี่ใส่ sin อ่ะพี่เอาคำตอบเดิมย้อนกลับเข้ามาก็ได้ sin พายส่วน 6 กดเข้ากับอีกครั้งหนึ่งมันก็จะได้1ส่วน2เห็นปะเพราะมันอยู่ในโหมด radian เรียบร้อยแล้ว ต้องระวังนะครับ เพราะบางตัวที่เราใช้อ่ะมันก็เป็นดีกรีบางตัวที่ใช้ก็เป็น radian ต้องมาปรับตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วน gradient ตัว G อ่ะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ต้องระวังการเปลี่ยนค่า ดูตรงนี้เช็คดีๆว่าต้องเป็นตัว D หรือตัว R ก่อนนะครับ ทีนี้พี่มีอีก trick หนึ่งซึ่งหลายคนไม่ค่อยได้บอกเท่าไหร่ สมมติว่าเฮ้ยพี่ผมขี้เกียจเปลี่ยนตรงเนี้ยตรง setup ตรงเนี้ยผมอยู่ในโหมดดีกรีผมอยู่ในโหมดดีกรีตลอดเลยได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับ แต่ถ้าเราอยากจะ input เข้าไปเป็น radian ทำได้ไหม อย่างเช่นเอ้ยพี่อยู่ในโหมดดีกรีเนี่ย แต่พี่อยากจะบังคับว่าพี่อยากจะ input เป็น radian อย่างเช่น เมื่อกี้คือ sin shift pi ส่วน6ใช่ไหม เมื่อกี้ถ้ากดในโหมดดีกรีมันจะออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะกดให้ดูอีกทีก็ได้ มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ถูกไหม วิธีการทำแก้มันก็คืออย่างนี้ครับ พี่กลับไปแก้นะ กดไปแก้คือกดขึ้นเลยเนาะไซน์พายส่วน6เนี่ยอยู่ในโหมดดีกรีแต่เราอยากจะให้ input ตัวนี้เป็น radian เฉพาะตัวนี้เป็น radian ให้ใส่ยังไง เราจะเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีตรงสีเหลืองเนี่ยมันจะมี DRG ตรงคำว่า answer อะ DRG คือ degree radian gradient ให้เราทำอย่างนี้ครับ กด shift DRG ตัวนี้ เห็นไหมมันก็จะเลือกได้เลย องศาก็คือ degree radian แล้วก็ gradient พี่ก็เลือกเลยครับว่าอันนี้อยากให้มันเป็น radian ก็กด 2 มันก็จะไปบังคับให้พายส่วน6เนี่ยมันอยู่ในโหมด radian นะครับสำหรับตรีโกณตัวนี้เรากดมาเห็นไหมมันก็จะได้1ส่วน2เหมือนกัน ไม่ต้องไปปรับตรง setup ก็ได้นะครับ เป็นอีก trick หนึ่งที่เอาไปใช้ได้ครับสำหรับ DRG ในเครื่องคิดเลขรุ่นนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ดูดีๆนะ เพราะว่าอันนี้เป็นหลายหลายต่อหลายครั้งที่พี่เห็นมาที่ทำให้คะแนนหลายคนหายไปเยอะเลยสำหรับการเปลี่ยนมุมนะครับ Unit Conversion Angle นะครับ ประมาณนี้